ครับ วันนี้มาดูปูนะครับ ปูกล้ามใหญ่นะครับ ปูแสดงว่าอยู่นานนะฮะ น่าจะเป็นปูนาหรือปูน้ำคลองนะครับ แสดงว่าไม่ได้โดนกินนะฮะ กล้ามเลยโตนะฮะ ชีวิตของปูนะฮะ อยู่ในน้ำสะเทินบก นี่เลยนะครับ มีอากาศหายใจ เรียกมาดูเรื่องคือมันเดินเข้ามาในบ้านนะครับ มันจะดูหวยนะครับ <laughs> ไม่ใช่แต่ดูหวยนะ เดี๋ยวจะปล่อยมันเดินนะครับ ปูครับ นี่ครับ โอ้ วันนี้จะทำสารคดีปูนะฮะ มาดูใกล้ๆนะครับ ชีวิตของปูนะ อยู่ในน้ำนะครับ หากินตะไคร่แมลงสาบ เอ้า ท่านเมียนบ่เนาะ โอ้ หลายนะครับ ตัวนี้หลาย <laughs> เก็บใส่ถังก่อนนะฮะ เอาให้ลูกดูนะฮะ ดูกล้ามมันนะครับ นี่บ่เอฟเลยนะครับ อุ้ย นี่คือที่เจ็บหลายครับ จิกรูนะฮะ